สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บ้านแหลมมะขามนะคะ บ้านแหลมมะขามนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่บ้านแหลมมะขาม และนอกจากการท่องเที่ยวค่ะ ชุมชนบ้านแหลมมะขามแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะ วันนี้ที่เราจะพามาทำความรู้จักกันนะคะ ก็คือชาขลู่หอมค่ะ วันนี้จะเป็นชาขลู่หอมสูตรดั้งเดิมนะคะ แบบใบสด วันนี้เรายืนอยู่กับพี่สาวนะคะวรรณาแสงสีสวัสดีค่ะพี่สาว
ค่ะ
อยากให้พี่สาวเล่านิดนึงค่ะว่า ชาขลู่หอมแบบ สูตรของเราเนี่ยนะคะ มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็มันเป็นสูตรของเราโบราณโบราณเนาะ
ค่ะ
ที่เราใช้ดื่มกินกันประจำในหมู่บ้าน
ค่ะค่ะ นับว่าเป็นชาที่เพื่อสุขภาพมากๆ ชาขลู่หอมนี่มีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
ใช่ ลดเบาหวาน
ลดเบาหวาน
ความดัน
ความดัน
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลด้วย
ค่ะแล้วก็ขับนิ่วในปัสสาวะได้ด้วย
ขับนิ่วในปัสสาวะได้ด้วยหูสรรพคุณเยอะมาก
ค่ะ ใช่จ้ะ
ชักอยากจะรู้วิธีการทำแล้วค่ะว่าชาขลู่หอมของที่แหลมมะขามเนี่ยทำยังไงนะคะ พี่สาวช่วยเล่านิดนึงค่ะว่ากว่าจะได้มาซึ่งชาขลู่หอมเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนของเราก็คือก็จะเก็บใบที่ฉลาดฉลาดหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ใบชะลักก็คือใบที่มันไม่อ่อนไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปถูกไหมคะ
ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป จ้ะ
เมื่อ
ล้างน้ำให้สะอาดก่อน
เอามาเด็ดมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ
ใช่จ้ะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใช้ใบชาที่เราล้างแล้วเนี่ยเอาไปต้มประมาณ5
ค่ะ
ถึง 10 นาทีแค่นั้นเองค่ะต้มน้ำเดือดแล้วเราก็เอามากรอง
ค่ะ ก็จะได้เป็นชาใบขลู่แบบนี้เลยโอ้โหรสชาติของเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ รสชาติเขาจะเฝื่อนนิดๆให้รสชาติที่ชุ่มคอ
เฝื่อนนิดๆค่ะอีกหนึ่งสูตรนะคะเป็นสูตรอะไรคะ
สูตรน้ำผึ้ง
สูตรน้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำของ รสน้ำผึ้งมันก็คล้ายๆกับรสดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่เราใส่น้ำผึ้งลงไป
อ๋อค่ะตอนนี้เราจะมาทำการบรรจุค่ะพี่สาวคะเราจะต้องบรรจุยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ อ๋อเราจะเอา
ค่ะ
น้ำชาที่เราต้มแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอามาใส่ขวดนะคะ เราจะเทใส่ไปเลยค่ะ
ค่ะขวดนี้ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้เราต้องไปทำอะไรก่อนบ้างคะ
เราต้องไปนึ่งก่อนค่ะ
ไปนึ่งก่อนนะคะ
นึ่งทั้งขวดทั้งฝาเลยจ้ะ
ค่ะเพื่อเป็นการ
ฆ่าเชื้อค่ะค่ะ
ฆ่าเชื้อนะคะเราห่วงใยผู้บริโภคเนาะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะทำการ
ค่ะ ค่ะ
ปิดฝานะคะปิดฝาค่ะเรียบร้อยปุ๊บก็จะคว่ำขวด
ปิดฝาค่ะ ทำฟั่มไปเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะนะคะเราก็จะได้ชาขลู่หอมนะคะที่บรรจุสำเร็จแล้วนะคะเพื่อที่จะเอาไปฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าเชื้อกันนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราได้ต้มฆ่าเชื้อแล้ว5นาทีนะคะเราก็จะเอาไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ เราจะน็อกด้วยกัน2น้ำนะคะ น้ำที่1นะคะ แล้วก็น้ำที่2นะคะ คือผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดจากความใส่ใจนะคะของผู้ผลิตที่ต้องการที่จะส่งต่อถึงผู้บริโภคนะคะนี่คือส่วนหนึ่งนะคะของผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะของบ้านแหลมมะขามค่ะนะคะอยากให้พี่สาวฝากนิดนึงค่ะถึงผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ก็อยากฝากถึงทุกท่านเนาะที่รักสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคนที่อยากดูแลสุขภาพของตัวเองให้หันมาดื่ม ชาขูหอมของเราเพราะว่าเราห่วงใยสุขภาพของทุกๆคน
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะก็เชิญชวนทุกคนมาดื่มน้ำชาใบขูของเราค่ะ
ชาขลู่หอมเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะของวิทยาลัยชุมชนตราดของเราค่ะที่ได้เข้ามาพัฒนานะคะ ชุมชนบ้านแหลมมะขามให้มีผลิตภัณฑ์เป็นของชุมชนเองนะคะเพื่อใช้ในการต่อยอดเรื่องของการท่องเที่ยวก็คงจะต้องฝากชาขลู่หอมนะคะทั้งสองสูตรเอาไว้นะคะให้กับ ทุกๆท่านนะคะได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนบ้านแหลมมะขามค่ะหอมบ้านแหลมมะขามที่สุดเล
หอมบ้านแหลมมะขามที่สุดเลย
ย